ทำอะไรต่อดี เอ่อ ห้องครัวก็ใกล้เสร็จแล้ว ก็ประมาณหนึ่งแหละ ก็ไม่ไม่เชิงว่าใกล้เอาเอาข้าวอีกอัน
ยังไม่มีโต๊ะเลยมันใครได้ไง
อืมก็ไม่ใช่ว่าใกล้อะไรมาก เอาสีเขียวก็สีส้มวางไว้นี่น้ำส้ม นี่ก็
เอาน้ำส้มไปแช่ตู้เย็นสิ
โอ้ยมันไม่ได้
มันก็ละลาย
ไปหน่อยนะ น้ำส้มมันก็แข็งสิ แต่มันเย็นเกินไปนะ เด็กเขาไม่กินอะไรเย็นๆเกินไปหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะเอาช้อนมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อความสมจริง มันวางไม่ค่อยได้ถ้างั้นเดี๋ยว เอาวางไว้ตรง โอเค ตรงนี้ พี่ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเด็กเขาไม่ใช้ช้อนอะ มันไม่ใช่ช้อนแบบนี้สิ อืม เอาอันไหนดี ต่อไปก็เป็นจานพ่อแม่แล้วก็เป็นน้ำพ่อแม่ เดี๋ยวแล้วก็เป็นที่ใส่กาแฟพ่อแล้วก็น้ำพ่อนะ นี่แต่ไม่เอาพ่อไม่กินกาแฟดีกว่า น้ำเปิดเองแหละ ต่อไปเดี๋ยวปิดก่อน ไม่ไม่ปิดนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นข้าวของพ่อแม่นะ
มาเอาเสื้อผ้าออก
เอาอะไรดีอะไอ้นี่เป็นอาหารตอนเช้านะ เดี๋ยวเอาอันอย่างละหนึ่งหนึ่ง นี่เป็นก็เป็นไข่นะทุกคน เอาเดี๋ยววางไว้ก่อน เอ๊ะวางไว้ตรงนี้สิ
แม่บอก
แล้วก็เอาไข่มา แล้วก็เอาหืม แล้วก็เอาผักไป
ผักใส่อย่างละสองนะ ทุกอย่างเราจะใส่อย่างละสองนะทุกคน
ใช่ กลายมาแล้ว แอปมาแล้ว เอาเนื้อใส่ไป แล้วก็เอาปลา เฮ้ย เอาไส้กรอกก่อน แล้วก็เอากุ้ง เอาปลา
พวกมันผสมกันแล้วมันจะไปเยอะ
ใช่ นี่ชีส แล้วก็ใส่
ชีสเนี่ยมันบอกว่า
ต้อง
หนูชอบเหรอเราเอาหนูมา
นี่เป็นอาหารอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ใส่อะไรอีกอะอ๋อ
คือ
มันมันมัน
อันนี้เป็นอาหารของลูกน่าจะทำแบบนี้อีกอย่าง
ตอนที่เรายังไม่เติมนะ นี่เป็นอย่างนี้
เราชอบใช้แบบนี้เป็นอาหารลูก
ใช่ แล้วก็เราใส่
เขาชอบเรียกว่าอาหารลูกอาหารลูก
ใช่ คือมันเหมือนอาหารลูกจริงๆ เดี๋ยวลองใส่ แล้วก็ให้เด็กกิน
ใช่
แล้วก็ใส่นมไป
อี พี หน้าเราอาจจะทำเราอาจจะทำอย่างอื่นก็คือเราอาจจะทำแบบว่า
ชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่ เอ๊ะเออนั่นแหละทำชีวิตประจำวันกับทำให้
ทำอะไร เราลองให้กิน
ให้เป็นเออเขาเรียกว่าเออศูนย์รับเลี้ยงเด็กก็คืออะไรนะอนุบาลเด็ก
ความจริงอันนี้ ไม่ใช่ตัวเรา
โรงเรียนเด็ก
ไม่ใช่ตัวละครลูก
นักซีรีส์
นะ นี่เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกเป็นหัวสีชมพูนะ มันไม่ใช่ตัวละครลูกของเรา ตัวละครลูกก็คือตัวนี้นั่นเองที่เราให้กินข้าวไป
ตอนนี้เป็นตัวคนอื่น
ที่เราทดลองอันเป็นตัวทดลองมานะ
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรเขาเรียกว่า
เป็นตัวที่เราใช้ทดลอง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
อุ้ยทำไมมันใส่ไม่ค่อยได้
อะไรนะ หนูหน่วยทดลองเหรอหนูทดลองอะไรนะ
เออใช่หน่วยทดลอง
เออนั่นแหละ
มันใส่ไม่ได้เราเอาตู้เย็นไม่ได้เราต้องเอาตู้เย็นออก
มันต้องเอาตู้เย็นออกก่อนปะ
ใช่เดี๋ยวใส่ไม่ได้เฮ้ยโอ้ก็เอาออกมาไม่ได้เลยนะ โอเคแล้วก็ตู้เย็นใส่ไปที่เดิม แล้วก็ทำยังต่อดี เอา แล้วก็จะเป็นนมไหมหรืออะไรดี เอาเป็นเส้นเส้น มีเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้เป็นเส้นเอ่อสปาเกตตี้มั้ง แล้วก็ใส่
ทุกคนเราอยากจะบอกว่าเราก็เลือกของไปอย่างนี้ใช่ป่ะนั่นแหละแล้วเรา
เดี๋ยวเรา มันฝรั่งไหม
ไม่คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ย
มันแดง
เออคลิปเนี้ยคนกดไลค์ถึงหนึ่งพันคนแล้วก็แล้วก็ภายในเดือนเนี้ยเออคนติดตามถึงหนึ่งพันคนเราจะเติม
เอา มันฝรั่ง
เราจะเติมเป็นไอเนี้ย
แบบคนรวย
คนเอ้ยไม่เราจะเติมเป็นสีสันแบบว่าบ้านสีรุ้งก่อนบ้านสีชมพูก่อนและค่อยพอพอ
ชมพู
พอเราพอเราอยากให้คนติดตาม
อันนี้เป็นแบบเดียวกันนี่นะแต่ว่ามันเป็นอันเติมกับอันที่ไม่เติมอ่ะ
อ้าวนึกว่าเป็นอันไอ้นี่อยู่โอ้โห
นึกว่าเป็นอย่างนี้ตั้งนานโอเคเราจะมาทำตรงไว้ตรงกลาง ก็เอาเจ้าของเด็ก ไว้ตรงนี้ไว้ไม่เอาไว้ตรงกลางพ่อแม่ก็จะอยู่ข้างซ้ายคนละข้าง แล้วก็เฮ้ยอันนี้เป็นโต๊ะอะไรอะ ลองให้ผู้ใหญ่มานั่งเอาตัวนี้มานั่ง เฮ้ยมันอาจจะเลื่อนได้ลองเลื่อนก่อนเลื่อนไปเลื่อนไม่ได้ สงสัยมันอาจจะเลื่อนไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนถือได้อะ เออพอไปไหนมาไหนไงเพราะเหมือนสมมติว่าพ่อไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วก็นั่งแล้วพอกลับก็ เอาไป เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนให้พ่อนั่งตรงนี้ แล้วก็เอ้ยเหลือตรงกลางดิ ลบดีกว่า แล้วก็ของแม่ก็ไม่เอาแล้ววันนี้ เอ้ยเอาดีกว่าที่เวลานั่งมันจะเป็นไงไม่รู้ เราขอใช้ของพ่อของตอนที่ ไม่เติมดีกว่าเพราะว่า ขอใช้นึงเพราะว่ามันจะนั่งเรือมันจะไม่เหมือนผู้ใหญ่เท่าไหร่มันจะตอนเป็นตัวเด็กนะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นบ่อ บ่อน้ำนะทุกคน เป็นบ่อแบบว่า เป็นอ่างเหมือนอ่างเป่าลมอ่ะ รอเด็กจะใส่โอเคแล้วก็เวลาเปิดก็แล้วอันนี้เป็น shower แล้วก็ล้าง โอเค เอาไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวที่มันทำไม่ได้ถ้างั้นทำเหมือนเดิมดีกว่า โอเคแล้วก็จะ ทำนี้ต่อ เอาชักโครก เอาชักโครกเด็กด้วยเอาชักโครกยาวอันนี้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าตรงนี้แล้วก็ชักโครกเด็กตรงนี้เอา เป็นเป็นอ่างล้างหน้าก็จะเป็นนี่ เป็นอ่ากระจกนะแล้วก็จะเอา เอา ชักโครกเด็ก พอเด็กฉี่ก็จะเป็นตัวผู้ใหญ่ วันนี้ก็จะมา คอยชื่อวางไว้ด้วยแล้วก็เป็นผ้าเด็กเช็ดตูดเด็ก อย่างนี้กระดาษทิชชู่ อ๋อนี่นี่อันนี้เอาไหนใส่เดียว เอาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาของวางไว้ดีกว่า เฮ้ยมันวางไม่ได้ เห็นมาตรงนี้หน่อย ก็เอา อันนี้เป็น เหมือนอันนี้เป็นครีมโลชั่นเด็ก เฮ้ยไม่เอาดีกว่าหรือจะเอาเดียวนี่วางแล้ว อ่ะไม่เอาแป้ง จะ เอา เอ้ยมันวางไว้ได้ด้วยนี่นี่นี่มันวางไว้ได้ แล้วก็ใส่โลชั่นอีกหรือไม่เอาเดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลบ เฮ้ยนี่นะวางได้แล้ววางได้แล้ว ก็นี่ออก แล้วก็ โอเคนี่ได้แล้วใส่แป้งโอเค อย่างนี้ดิโอเคได้แล้ว หรือจะไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า นี่เดี๋ยวเอาจกลงมานิดนึงเอา อ่างน้ำ เด็กวางไว้ตรงนี้ หรือวางไว้ตรงนี้ ไม่มีอะไรสู้เลย อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย